เราอยู่กันแต่พวกเราไอ้จริง วันนี้จะต้องมีความสุข
นั่น
เพราะต่อไปผมนายหนูนุ้ยจะขอเป็นนายก
โอ้ มึงจะเป็นนายกหนูน้อย
ใช่
ถ้าเป็นนายกคุณจะอยู่พรรคไหนครับ
ชาติหน้าพัฒนาครับ
แต่ชาตินี้
แก่แล้วพัฒนาไม่ทันแล้ว
ผมจะขอถามนโยบายท่านนายกหนูนุ้ยสักข้อความนะฮะ
ถามมาเลยครับ
ถ้าท่านได้เป็นรัฐบาลแล้ว ท่านจะทำอะไรให้กับประเทศชาติ
ผมจะสร้างถนนปลอดฝุ่นทุกสายของประเทศ
ทำยังไงครับ
ขุดให้เป็นคลองครับ
ปลอดฝุ่น
ครับ
ตอนนี้คนไทยขาดความสามัคคีกันเราจะทำยังไงให้คนไทยเกิดความสามัคคีครับ
ทอดผ้าป่าให้ทุกเดือนเลยครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อความสามัคคีครับ
คนไทยไม่หันหน้าเข้าหากันเราจะทำยังไงให้คนไทยหันหน้าเข้าหากัน
รณรงค์ให้คนไทยขี่รถสองแถว
ทำไม
เวลานั่งจะได้หันหน้าเข้าหากันครับ